สวัสดีครับ วันนี้มีคำแนะนำดีๆนะครับในการใช้เตา KB มาฝากนะครับ ก็สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่รู้จักว่าเตาชนิดนี้นะฮะคือเตาอะไรนะครับ ก็เป็นภาษาชาวบ้านเลยนะครับ ชาวบ้านเรียกเตาหัวฟู่นะครับ หรือเตาหัวเร่งนะครับ บางคนก็เรียกเตา high speed นะครับ ก็คือเตาที่เห็นในภาพอยู่นี้นะครับ คือเตา KB นะครับ เป็นเตาที่ให้ไฟร้อนแรงนะครับ รวดเร็วนะครับ ไฟแรงสูงมากนะครับ แล้วก็แรงดันสูงนะครับ ก็ เตาประเภทนี้นี่ หัวปรับจะใช้แบบไหนนะครับ จะแบบสูงหรือต่ำดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเตา KB เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นหัวปรับแรงดันสูงนะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ หัวปรับแรงดันสูงเนี่ย ก็ตามชื่อนะครับ หัวเขาจะสูงแบบนี้นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่าตีจากสายแก๊สขึ้นมานะครับ จนถึงด้ามจับที่หมุนเนี่ยจะค่อนข้างสูงเป็นนิ้วเลยนะครับ เป็นนิ้วเลยนะฮะ ตรงที่บิดหมุน นะครับ ส่วนสีสันเนี่ยอย่าไปจำนะครับว่าสีแดงต้องเป็นแรงดันสูงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ สังเกตที่หัวมันไว้ก่อนนะฮะ ถ้ามันสูงขึ้นมาแบบนี้นี่คือหัวปรับแรงดันสูงนะครับ ถ้าไม่มั่นใจให้ถามคนขายนะครับ มาดูฝั่งตรงข้ามกันนะครับ คือหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถแบ่งได้ที่สีนะครับ หัวปรับแรงดันต่ำเนี่ย ถ้าวัดจากสายแก๊สขึ้นมานะครับเขาจะสูงประมาณแค่1นิ้วกว่าๆนะครับ อันนี้คือแบบต่ำ นะครับ ไม่สนใจว่าจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับสีนะฮะ เกี่ยวที่ลักษณะไปเลยนะครับ นี่คือลักษณะของหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ ถ้าไม่มั่นใจให้ถามคนขายนะครับ ส่วนสายแก๊สที่ใช้ในงานของเตา KB นะครับ ถ้างบประมาณท่านน้อยนะครับ ใช้แบบสายธรรมดาแบบสายใสแบบนี้ก็ได้นะครับ ตามในภาพนะฮะ แต่ถ้าท่านมีงบประมาณสูงนะครับแนะนำให้ใช้แบบสีส้มนะครับ แบบสีส้มเนี่ยเราเรียกว่าสายแก๊สแรงดันสูงนะครับ ซึ่งสายแก๊สตัวนี้เนี่ยจะทนการกัดกร่อนได้ดีนะครับ รับแรงดันได้ดีนะครับ ทนและเหนียวมากนะครับ ภาพนี้นี่เป็นของร้านธนาช็อปส์นะครับนะครับ ต่อมานะครับมาดูการควบคุมไฟนะครับในเตา KB นะฮะ เตา KB เนี่ยสังเกตรูปขวานะครับเขาจะมีวาล์วสำหรับหมุนนะครับ ปรับไฟนะครับ เป็นวาล์วทองเหลืองนะครับ ให้ท่านหมุนบริเวณนี้นะครับ ในนี้เนี่ยมันจะมี ลูกศรบอกเลยนะครับ ว่าปิดเปิดนะครับ หมุนไปหน้าหรือหมุนไปหลังเนี่ยท่านหมุนตามลูกศรได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ให้ดูลูกศรก่อนนะครับ อันนี้คือลักษณะของหัวเตา KB นะครับ จะเป็นเตาเหล็กหล่อนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีทั้งแบบทองเหลืองจริงนะครับ และทองเหลืองเคลือบนะครับ แล้วแต่ราคานะครับ นะครับ วิธีการจุดเตานะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับจะไม่ตกใจนะฮะ แนะนำว่าให้ท่านใช้ปืนจุดแก๊สนะครับ ยิงแก๊สก่อนนะครับ ยิงปืนจุดแก๊สก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดแก๊สนะครับท่านจะไม่ตกใจนะครับ หรือใช้เศษกระดาษนะครับจุดไฟรอไว้เลยบนเตานะครับ จุดไฟนิดเดียวรอไว้เลยนะครับแล้วค่อยเปิดแก๊สนะครับ อย่าเปิดแก๊สแล้วค่อยจุด นะครับจะเสียงดังและท่านจะกลัวนะครับ ส่วนแบบประหยัดนะครับคือหัวเตาแก๊ส KB ที่มีขนาดเล็กลงนะครับ ท่านสามารถใช้สายยางแบบนี้ได้นะครับไม่อันตรายนะครับแต่ต้องมีฝาครอบไว้นะครับแบบนี้นะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ แต่หัวปรับเนี่ยยังคงเป็นแรงดันสูงเหมือนเดิมนะครับตามภาพที่เห็นนะครับ ส่วนการวางถังแก๊สนะครับ แนะนำว่าตัวเตาแก๊สกับถังแก๊สเนี่ยวางห่างกันอย่างน้อย 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ จะดีนะครับจะปลอดภัยนะครับ ระหว่างที่เปิดแก๊สใช้งานนะครับ หรือเปิดแก๊สมาแล้วนะครับยังไม่จุดแก๊สเนี่ย ท่านต้องระวังครับ1นะครับ อย่าก่อประกายไฟเด็ดขาดนะครับเช่นมีการสับสวิตช์ไฟนะครับเสียบไฟพวกนี้ มีการประกายไฟเกิดขึ้นนี่อาจจะอันตรายได้นะครับ ถ้าท่านเปิดแก๊สเสร็จแล้วนะครับอย่าโทรศัพท์ใกล้ๆนะครับ มีโอกาสเกิดไฟลุกขึ้นมาได้นะครับ และท่านต้องเช็ค การรั่วของแก๊สก่อนนะครับ วิธีเบสิกเบื้องต้นง่ายๆก็คือใช้ฟองสบู่นะครับป้ายบริเวณข้อต่อต่างๆหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ดมมาเลยครับดมไปเลยครับ อย่าให้มีกลิ่นแก๊สนะครับ จุดที่วางเตาแก๊สและถังแก๊สอย่าให้มันโคลงนะครับ มันต้องตั้งอย่างมั่นคงนะครับอย่าให้ล้มนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ ก็เตาแก๊สประเภทนี้นะครับมีหลายแบบหลายขนาดนะครับ ขึ้นอยู่กับวัสดุนะครับราคาเนี่ยขึ้นกับวัสดุนะฮะถ้าวัสดุอย่างดีก็ราคาก็หลายพันนะครับแต่จะทนทานนะครับวัสดุพวกนั้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือกด Subscribe นะครับ ตรงเป็นรูป ปุ่มแดงๆนะครับกดกระดิ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ